สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องเฟิร์นนะคะ จัดมาให้นะคะ ในส่วนของรถตู้นะคะพี่จ๋ารุ่นขายดีเลยทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังตามหารถตู้หน้าสั้นอยู่นะคะ ตอนนี้บอกเลยว่ามีจำกัดมากนะคะ ขายดีถล่มทลายเลยแม่จ๋า น้องเฟิร์นจัดมาให้นะคะ ในส่วนของตัวแต่ง V นะคะ คันนี้แต่งแอร์ไมโครบัสให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับหน้าสั้นนะคะ เป็นในส่วนของ TOYOTA COMMUTER นะคะ เครื่องยนต์ 3.0 GL นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่ ปี 2017 นะคะ คันนี้แต่งแอร์ไมโครบัสนะคะ หลังคาแปะ VIP ให้นะคะ มาพร้อมกับราคาเพียง 89,000 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่จ๋า ได้สีบรอนซ์เงินนะคะ สียอดนิยมนะคะพี่จ๋า และที่สำคัญนะคะ ใครที่อยากได้ไปวิ่งงานเชิงพาณิชย์นะคะ จดทะเบียนป้ายเหลืองนะคะน้องเฟิร์นมีไฟแนนซ์รองรับให้นะคะ ออกไปนะคะ ภายใน 1 เดือนสามารถรองรับป้ายเหลืองได้เลยทันทีค่ะพี่จ๋านะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นนะคะ มาดูในส่วนของสภาพนะคะ รอบคันและภายในคันกันเลยดีกว่านะคะเริ่มจากโฉมหน้ากันเลยนะคะ มาพร้อมกับโฉมหน้านะคะ ใสๆกันเลยทีเดียวนะคะ อาจจะมีแบบคราบเหลืองนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขัดให้แน่นอนนะคะ ในส่วนของโฉมหน้านะคะ ก็ตกแต่งโครเมียมมาเนาะสำหรับใครที่เล่นในส่วนของรถตู้อยู่แล้วนะคะ อาจจะทราบอยู่แล้วว่าโฉมหน้ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าคลิปนี้น้องเฟิร์นจะเน้นนะคะ ในส่วนของสภาพเนาะว่ารถมือสองของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ พี่จ๋าเดี๋ยวมาดูสภาพกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวโลโก้นะคะพี่จ๋าดูได้เลยนะคะ ใหม่ๆ ไม่มีคราบเหลือง ไม่มีสนิมนะคะ พี่จ๋าโครเมียมด้านล่างนะคะ ในส่วนของช่องลมระบายอากาศนะคะ ไม่แตะไม่ผุไม่พังนะคะ สภาพใหม่กริบนะคะ ตัวสีนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ อาจจะมีคราบเหลืองนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคในการใช้งานนะคะ นี่สวยๆนะคะ ขัดให้แววแน่นอนนะคะ กดออกรถไปจะมีการ double check ให้อีกครั้งนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยนะคะพี่นะบอกเลยว่าเช็คให้ 200-300 จุดพี่จ๋านะคะ เช็คให้แน่นอนนะคะกดออกไปลูกค้าได้รถคุณภาพเกรด A ไปแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นปี 17 เนาะในส่วนของกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะพี่จ๋ากระจกสีดำนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะน้องเฟิร์นเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะพี่จ๋าปรุงแต่งยางให้ใหม่ทั้ง4ล้อเลยนะคะ เป็นยางแม็กซิสใหม่อย่างดีนะคะคันนี้ก็จะได้ในส่วนของยางปี 2025 เลยนะคะ เป็นยางขอบ15 นะคะ ยางปีใหม่เลยนะคะ ปีใหม่ล่าสุดปี 25 นะคะ และที่สำคัญคันนี้ลูกค้าจะได้ในส่วนของล้อแม็กมาด้วยนะคะล้อแม็กคือหล่อมากล้อแม็กสวยเลยพี่ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะคะล้อแม็กสี two-tone หน้าเงาร่องดำนะคะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนคันนี้นะคะ ไม่ต้องไปแต่งเองนะคะเสียเงินเพิ่มอีก 2-3 หมื่นอีกนะคะคันนี้แต่งมาให้แล้วนะคะพี่จ๋าเบ้ามือจะเป็นสีดำด้านนะคะพี่จ๋านี่ มาดูสภาพในส่วนของแผงประตูนะคะ ด้านข้างคนขับก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ ก็จะมาสภาพสวยอยู่นะพี่ไม่มีตำหนิเลยรับประกันโครงสร้างหลักไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ของเราไม่มีเปลี่ยนมาทั้งแผงแน่นอนนะคะ แต่อาจจะมีการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ รอยสะเก็ดหินกิ่งไม้ที่กระเด็นกระดอนใส่นะคะ แต่ว่าเก็บมาทั้งแผงเราไม่เอามาขายแน่นอนนะคะพี่ เม็ดอาร์คไม่มีขยับนะคะหัวรถหัวน็อตต่างๆ ไม่มีขยับนะคะ แผงประตูสีดำนะคะ กระจกนะคะเลื่อนไฟฟ้านะคะพี่จ๋าสวยกริบนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ใส่แก้วนงแก้วน้ำได้สบายหรือเลยนะคะ นี่ในส่วนของโครงสร้างนะคะพี่จ๋า ไม่มีร่องรอยการขูดขีดเลยนะคะพี่จ๋าเจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีนะคะ สวยเดิมกริบมากนะคะ เดี๋ยวดึงเม็ดอาร์คให้ดูกันหน่อย นี่ เม็ดอาร์คคือเรียงสวยมากนะคะรับประกันเลยว่าโครงสร้างของเขานะคะ ดีจริงสวยจริงมีคุณภาพจริงนะคะ รถไม่สวยไม่เอามาขายแน่นอนนะคะ ของเรานะคะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเสรีไทยรถสวยนะคะ มีคำว่าสวยล็อกท้ายไว้อยู่นะคะหากไม่สวยไม่เอามาขายไม่เอามาตั้งโชว์แน่นอนนะคะพี่จ๋าในส่วนของคอนโซลนะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสเครื่องเสียงวิทยุนะคะแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ จะออกสี เบาะหนังนะคะ จะออกเป็นสีแบบว่า สีเทาเข้มเนาะสวยมากนะคะ ดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญคือสภาพเบาะไม่ขาดหลุดลุ่ยเลยตะเข็บนะคะ อยู่เหมือนเดิมนะคะพี่สวยกริบนะคะ สภาพใหม่เลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของหลังคาด้านบนตรงนี้นะคะ ก็มีที่ในส่วนของเปิดสวิปนะคะ ในส่วนของ VIP ด้านหลังเนาะมี สภาพคือใหม่กริบเลยนะคะ ใช้งานได้ง่าย ๆ เลยแม่จ๋านะคะ สวยเดิมโรงงานนะคะข้างบนก็จะเป็นในโทนของสีเทาเข้มเนาะดูแลรักษาง่ายเข้ากันกับตัวเบาะมากๆนะคะ มีความแบบครีมมี่เนาะมีความสวยมีความแบบว่า เท่ๆนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูสภาพนะคะ ภายในกันหน่อยนะคะพี่จ๋านี่ สำหรับเบาะนะคะ โอ้โห เบาะคือใหญ่ VIP นะคะ นั่งสบาย และที่สำคัญคือสภาพเกรด A มาก สภาพสวยกริบเลย ไม่มีตำหนิเลยแม่นะ ตะคงตะเข็บไม่ยวบไม่ย้วยนะคะ สภาพเบาะตึงเป๊ะนะคะ ไม่ขาดหลุดลุ่ยเลยนะคะ เวลวับเลยพี่จ๋านะคะ สวยเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าจ๋า จะเห็นว่าด้านแผงประตูนะคะ จะ ตกแต่งลาย V ให้ด้วยเนาะ เสียบปลั๊กไฟได้ 1.2 จุดนะคะ เสียบปลั๊กไฟได้ด้วยเนาะในส่วนของตรงนั้นนะคะพี่ม่านก็คือจัดมาให้ทุกบานเลยนะคะ นี่ในส่วนของตัวเพดานนะคะ พี่นะเป็น แอร์ไมโครบัสนะคะ แต่งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นลายไม้เนาะตัดด้วยสีน้ำเงินตัดด้วยสีเทาเข้มนะคะ มีความแบบ เหมือนอยู่ที่บ้านอะตกแต่งเหมือนเพดานบ้านอะแม่สวยเดิมกริบเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของ พื้นพรมตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นพรมนะ มันจะเป็นเหมือน พื้นเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวพื้นนะคะแต่งมาเป็น เปะ VIP ให้นะคะ แต่ว่าโครงสร้างรถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะพี่จ๋าคันนี้ลูกค้าจะได้ในส่วนของเกียร์ธรรมดาเนาะในส่วนของคอนโซลสะอาดสะอ้านนะคะคอนโซลกลางนะคะ วางแก้วน้ำได้หลายใบเลยแม่8ใบด้วยกันนะคะ คุ้มค่ามากนะคะ ใส่ของสัมภาระนะคะ กระจุกกระจิกตั้งของกระเป๋าเดินทางนะคะ สะดวกสบายคันนี้บอกเลยว่าใหม่กริบราคาโคตรดีเลยแม่ 89,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋าคันนี้ใครที่มีประวัติการผ่อนดีนะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นประมาณ 50,000 60,000 เท่านั้นเองพี่สำหรับรถตู้นะคะ ถือว่าออกรถน้อยมากนะคะ ในงบนี้นะคะพี่นะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้4ตำแหน่งเลยแม่จ๋าเซ็นเซอร์ให้4ตำแหน่งเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยก็คือมีมาให้แน่นหนาเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังโลโก้ไม่มีสนิมนะคะพี่จ๋าเดี๋ยวเปิดดูข้างหลังให้ดูกันหน่อย ดึงด้านหลังให้ดูกันหน่อยนี่สภาพคือสวยดูดีมากนะคะพี่จ๋าในส่วนของแผงประตูด้านหลังนี้นะคะ ก็จะแต่งเป็นลาย V ให้ด้วยนะคะลาย VIP ให้ด้วยนะคะ มีม่านด้านหลังให้ด้วยนะคะ สภาพใหม่กริบเลยนะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ สวยๆนะคะพี่นะเป็น3แถวเนาะ3แถวสวยๆแบบนี้เลยนะคะถังดับเพลิงนะคะ มีมาครบเลยพี่จ๋านะคะ ที่ทุบกระจกจัดมาให้นะคะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ เดิมๆโรงงานมาให้นะคะ ในส่วนของตัวไฟด้านหลังนะคะ ก็ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ สภาพสวยกริบเลยแม่จ๋านะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบจัดรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะคันนี้นะใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ประมาณ 4-5 หมื่นเท่านั้นนะคะ พี่นะบอกเลยว่าสวยมากนะคะ ราคาดีออกรถน้อยนะคะ จัดทะเบียนป้ายเหลืองได้ด้วยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นขออนุญาตเปิดในส่วนของออปชันนะคะ ฝั่งคนขับให้ดูกันหน่อยนะคะ เริ่มจากในส่วนของการปรับกระจกเนาะจะเป็นระบบออโต้นะ ปรับได้ทั้ง2บานเลยนะคะ เป็นแบบออโต้เนาะ ตัวเบาะคนขับนะคะก็ ตะเข็บไม่มีหลุดลุ่ยนะคะ เส้นด้ายสีขาวตัดด้วยตัวเบาะสีน้ำตาลเข้มนะคะ มีความแบบนั่งสบายไม่อมความร้อนด้วยนะคะ คอนโซลกลางสภาพสวยกริบนะคะ เกียร์นะคะ 5 สปีดเป็น manual เนาะ พวงมาลัยเดิมโรงงานนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 118,000 เท่านั้น โอ้โห แม่จ๋ารับประกันว่าไมล์แท้นะคะ ไม่ได้กรอไมล์มานะจ๊ะแม่จ๋านะคะ ของแท้ของเดิมจากศูนย์เด้อนะคะเดี๋ยวย้ำสเปคกันให้ฟังอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่จ๋า TOYOTA COMMUTER นะคะ 3.0 GL นะคะ ปี 2017 ราคา 89,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ประวัติดีนะคะ ออกรถเริ่มต้นแค่ 4-5,000 รองรับป้ายเหลืองได้ด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้แล้วนะคะ สามารถสายด่วนหาน้องเฟิร์นได้เลย 0834302688 0834302688 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยคิดอย่า ฟังเบอร์โทรศัพท์ไม่ทันนะคะ ดูที่แคปชั่นได้เลยนะคะ โทรกริ๊งกริ๊งมาได้เลยนะคะ บอกเลยว่า แบบนี้มีจำนวนจำกัดเลยนะ หน้ายาวกำลังจะมีมาค่ะแล้ว หน้ายาวตอนนี้นะคะ เข้ามาแต่หน้ายาวเลยใครอยากได้หน้าสั้นอยู่นะ ตอนนี้รถขาดมากนะ น้องคันนี้ยังว่างอยู่ใครสนใจรีบกริ๊งมาเลยค่ะ